ได้ไหมคะ เห็นไหมคะ
อืม
เห็นนะคะ
เดลินิวด้วยค่ะ
เดลินิว
หรือถอยมานิดนึงไหมคะ
เออๆ
ถอยมาดีกว่านะ
โอเคได้
ได้ไหมคะ ได้นะ
โอเค
อืม
มีเรา
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สิ่งที่เราอยากจะชี้แจงอะค่ะที่แบบคนอาจจะเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนไปมีเรื่องอะไรบ้างอะคะ
มันก็อาจจะมีหลาย ๆ ประเด็นนะคะ ก่อนอื่นก็อาจจะฝั่งคุณณวัฒน์เคลียร์ไปแล้วหลาย ๆ จุดนะคะ อันนี้ก็คืออาจจะต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่า เราทุกคนเป็นคนนะคะ ทุกคนมีขาวและดำไม่มีใครที่ เป็นคนดีมากหรือแย่มากอะนะคะ คุณณวัฒน์แกเป็นคนที่เอาจากที่ประสบการณ์แกเป็นคนที่ perfectionist ก็คือทำมาทุกอย่างแกอยากได้ perfect แล้วก็สิ่งที่เราพยายามทุกคนในการประชุมของ MGI เราต้องการให้งานนี้มันออกมาเป็นงานที่ประทับใจ แล้วก็เป็นงานที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ดังนั้นแกก็กดดันมากๆนะคะในส่วนของสปอนเซอร์ก็ตามหรืออะไรก็ตามเนี่ยทางพนักงานทุกคนก็พยายามเต็มที่ แต่ทีเนี้ยอย่างที่คุณณวัฒน์ได้เรียนนะคะความกดดันมันก็มีจากหลายๆหลายๆเรื่องมันมีทุกๆชั่วโมงทุกๆ2ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้บรรยากาศอาจจะตึงเครียดนะคะแต่ทางเราก็พยายามเต็มที่ที่จะทำให้ดีที่สุด อย่างเมื่อคืน <laughs> จริงๆก็ มันจะควรจะมีการซาร์ชก็คือใส่สายสะพายใช่ไหมคะก็ไม่ได้เกิดขึ้นเนื่องจากมันก็มีประเด็นใหญ่ ทางเราก็เลยตัดสินใจว่าเอออย่างนั้นไปเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันให้นางงามเนี่ยทุกคนไปลงเรือดีกว่าเพื่อจะเปลี่ยนมูด ก็มูดมันก็ดีขึ้นนะคะนางงามเขาก็ร้องรำทำเพลงทุกคนอาจจะเห็นนะคะ แล้วก็เจ้าของเรือก็น่ารักมากลงเรือเขาใหม่มากเลยแล้วเขาก็ยินดีมากเขามาต้อนรับตั้งแต่ท่าเรือนะคะ ซึ่งตัวพี่เองก็โอ้โหได้รับการต้อนรับอย่างดีแกก็เชิญเราลงไปจะให้ไปนั่งห้อง VIP ซึ่งเขาเตรียมไว้สำหรับเราแล้วก็ Miss Universe แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะว่าทีมงานเขามาเยอะ เขามีบอดี้การ์ดด้วยอะไรด้วยแล้วก็บอกงั้นเชิญเขาเข้าห้องไปเลยอ่ะตัวดิฉันกับเอมม่านั่งข้างนอกได้ไม่มีปัญหาเราก็นั่งโต๊ะหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็มีการ์ดกั้นหน้าประตู
อันนี้นางงามจาก
ก็ เป็นค่ะ
ก็ Miss Universe กับเม็กซิ
เป็น
ค่ะเขาก็นั่งให้เขาอยู่ในห้อง VIP กันค่ะเราก็นั่งข้างหน้าค่ะไม่เป็นไรเราก็คือแต่ทางเรือเขาดีมากเลยเขาพยายามมาเสิร์ฟเราตลอดอะนะคะแล้วก็จนตอนจบเขาก็ขอถ่ายรูป ซึ่งเขาอาจจะเข้าไปในนั้นยากก็เลยขอให้ทาง ตัวแทน MGI แล้วก็เอมม่าเป็นคนถ่ายแทนซึ่งเราก็เกรงใจเขามากๆเลยอะค่ะเพราะด้วยความที่เขาคงอยากได้ภาพอะนะคะเขาเป็นสปอนเซอร์ทุกคนน่าจะเข้าใจการเป็นสปอนเซอร์แล้วก็เป็นเวทีที่เป็น Miss Universe ก็คงอยากจะเห็นภาพที่กับเรือเขากับนึกออกไหมคะกับ Miss Universe แต่มันไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อคืนเราก็ทำ
แปลว่าสองสาว ก็ไม่ออกมาถ่ายรูปกับสปอนเซอร์
ไม่มีค่ะภาพนั้นไม่มี
อันเนี้ยคือเป็นอยู่ในข้อตกลงอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องถ่าย
มันไม่มี
เออ
รูป Miss Universe ต้องถ่ายรูปกับเจ้าของเรือหรือกับเรือ
กับ
กับ
มันเป็น
กิจกรรมอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรมในเรือ
กิจกรรมของสปอนเซอร์
มันก็เป็นมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
แต่จริงๆทางเรือเขาก็ด้วยความที่เขาทำเพื่อเรา ดังนั้นเนี่ยเขา ไม่ได้รู้สึกมายอะไรมากเขาก็บอกว่าให้ทางดิฉันกับคุณเอมม่าโอเคเขาก็ happy ละ ค่ะ
จริงๆมันผิดกับข้อตกลงในเอกสารแบบนี้ว่าเออนางงามเข้าประกวดต้องทำกิจกรรมได้แบบเนี้ย
มันก็ควรจะ มีการโพสต์การลงสื่อถูกไหมคะตามปกติอย่างเราเนี่ยเดินทางไปหลายประเทศประเทศอื่นๆที่เคย host เราไม่เคยจะมีข้อแม้นะคะเราเคยไปเวียดนามเราเคยไปพม่าเราเคยไป USA ถ้าเรามีสปอนเซอร์เนี่ยถึงแม้จะเวเนซุเอลาก็ตาม มีสปอนเซอร์ทุกกิจกรรมของเราอ่ะเราจะต้องสัมพันธ์กับสปอนเซอร์ที่เรามีมันเพราะว่ามันเป็นคือการ host หมายถึงว่าเราดึงสรรพกำลังนะคะทรัพยากรทุกอย่างจากคนอย่างประเทศไทยก็คือจากคนไทยโรงแรมต่างๆนะคะเรือหรืออะไรเนี่ยทุกคนมาร่วมกันถูกต้องไหมคะ
อย่าง
ภาพที่อยากจะได้ออกไปคืออะไรคือการช่วยกันโปรโมทประเทศไทยแล้วก็ด้วยการใช้แบรนด์ซึ่งเรา support ก็คือในลักษณะนี้ก็คือ Universe ค่ะ
มีค่ะจริงๆคนอยากจะให้มีเนี่ยแบบว่ามาอยู่ข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาเป็นตัวแทนบอสในการประกวด
แล้วอย่าง
Miss Universe อันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึกเราอยากให้เป็นผู้หญิง
ให้ออกมา
<laughs>
เป็นเสียงของผู้หญิง
แทนมา
มาเป็นเสียงของผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ในการดูแลการประกวด
อ๋อคือจริงๆอ่ะด้วยความที่อัตลักษณ์เราหน้าตาเราอ่ะมันเป็นแกรนด์ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาไม่ได้อยากให้ออกมาตอนต้นเลยเนี่ยเป็นเพราะว่า image ของเราคือแกรนด์แล้วทางกองประกวดเขาจริงๆเขาไม่ได้อยากให้มันมีออกมาเยอะๆนะคะเพราะว่ามันนี้เป็นลักษณะความแกรนด์มาก นึกออกไหมคะ
อีกเรื่องกรณีขออีกนิดนึง
แต่แล้วพี่วัดอ่ะเขาเป็นผู้ถือด้วยความที่เขาเป็นผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe Thailand ไง
ค่ะ
ดังนั้นน่ะ <laughs> จริงๆแกก็มีสิทธิ์สมบูรณ์นะคะโดยสมบูรณ์แต่ด้วยความที่แกเป็นคนไงคุณเข้าใจไหมคุณก็ทุกคนก็เป็นคนน่ะเวลาคุณพยายามมากๆอ่ะมันก็กดดันถูกไหมคะมันกดดันน่ะ
แล้ว เรื่องไม่ถ่ายรูปกับสปอนเซอร์เรือค่ะเราได้คำตอบหรือยังว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่มาถ่าย
อ๋อไม่ได้ถามเขาอะค่ะแต่เขาเก็บตัวเขาอยู่ในห้อง VIP มันเข้าไปได้ยากค่ะ เขาจะมีคนกั้นตลอด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะให้กำลังใจกันนะเราจะพยายามเต็มที่
อ่ะ เข้าไปดูแล thank you ครับ
เป็นกำลังใจให้ จากทุกๆคน
<laughs> เดี๋ยวหยุดร้องเลยเดี๋ยวมาร้องอีก
ให้เป็นกำลังใจให้จริง
<laughs> ร้องมาละร้องมาทั้งวันทั้งคืนแล้ว โอเคไป
ๆไม่คุณณวัฒน์เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณจ้าอย่าเพิ่งร้องเลยนี่ก็จะร้องอีกคนนึงแล้ว ทีมงานร้องไห้ทุกคนนะ เพราะว่ารู้สึกเสียใจ
ร้องกี่รอบแล้วคะตั้งแต่จัดงานมา
โอ้ยตอบไม่ถูกครับ ผมว่าผมเซอร์ไพรส์ตรงที่นางงามผม staff ผมร้องไห้เยอะเยอะมาก แชมป์ก็ร้องนะฮะ คือทุกคนผิดหวังหมด ก็ มีคำถามเพิ่มไหมฮะ ถ้าไม่มี
มีค่ะมีค่ะเรื่องการ
มีค่ะมีค่ะ
ลองสั้นๆแล้วนะ
โพสต์โปรโมทคาสิโนถึงแล้ว
เออยังไงคะ
คาสิโน
ตอนนี้คดีถึงไหน
คดีเป็นยังไงบ้าง
ครับคดีไป
แล้วคะ
คะ
ถึงไหนแล้วครับบอส
ก็ตอนนี้เขาก็เนรเทศคนที่ทำผิดออกไปนอกประเทศนั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ผมต้องรองรับเรื่องต่างๆ โดยไม่คาดฝันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทางบอร์ดบริษัทผมเนี่ย ก็ได้ จัดการขอเอกสารที่มาที่ไปเพื่อเตรียมตัวที่จะ ส่งต่อให้กับกลต.ทุกคนต้องเข้าใจนิดนึงนะครับว่ามันเกิดในสถานที่ผม และบริษัทผมเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ มันมีกฎหมายที่ค่อนข้างสำคัญมาก ก็คือ เรื่องสีเทาทั้งหมด นะฮะเรื่อง underground เรื่องไม่ถูกกฎหมายเนี่ยแม้กระทั่งหนึ่งครั้ง บริษัทอาจจะหลุดออกนอกตลาดเป็นตลาดเป็นบริษัทจำกัดไปได้